GMMTV MENTโดนใจได้ของ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจนนี่จากชวนเล่น Challenge นะคะ วันนี้เจนนี่มีกิจกรรมมาให้ชาว Subscriber นะคะของ GMMTV ได้ร่วมสนุกกันกับกิจกรรม GMMTV MENTโดนใจได้ของเฮ้ย MENTโดนใจได้ของนะคะ ง่ายมากกติกาก็คือนะคะ ให้ชาว Subscriber ของ GMMTV นะคะ เข้ามาคอมเมนต์ใน YouTube อันนี้นะคะว่าหากมีโอกาสเป็นป้าข้างบ้านจะบอกอะไรกับเจนนี่ เม้นเข้ามาเยอะๆนะคะ ด่าได้นะคะ แรงมากก็ได้ไม่กลัวอยู่แล้วนะคะ เม้นไหนที่โดนใจนะคะ ก็รับไปเลยของรางวัลจากเรานะคะ เสื้อจากเทยเที่ยวไทยนะคะ ใครไม่อยากเม้นอยากไปซื้อก็ได้นะคะ ยังมีขาย แต่ว่าใครอยากได้แบบฟรีๆก็เม้นเข้ามาด่ากันเข้ามาได้เลยนะคะ สามารถเม้นได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ และใครนะคะอยากมีสิทธิ์เม้นแบบได้ของนะคะ กด subscribe YouTube Channel ของ GMMTV นะคะ เพื่อเป็น subscriber นะคะ แค่นี้ได้ดูคลิปดีๆ และได้ของรางวัลโดนๆด้วย เออ สับตะไคร้กันเยอะๆ และก็อย่าลืมนะคะ ติดตามชวนเล่น Challenge นะคะ ทุกวันหวยออกนะคะ โดนหวยกินก็ไม่เป็นไรนะคะ มาหัวเราะเฮฮากับเจนนี่และเพื่อนพ้องน้องพี่เจนนี่ชวนมาเล่นแบบมี challenge กันนะคะ
GMMTV MENTโดนใจได้ของ